สวัสดีครับ ไม่เจอกันนานครับผม หลายวันเลยครับผม ช่วงนี้ก็พอดีมีงานบุญบั้งไฟนะครับผมนะครับ พามาดูบ่อกบครับ เป็นบ่อดินครับผม บ่อดินต้องมีร่มบ้างครับผมนะเพราะว่าป้องกันน้ำร้อนนะครับ ให้มีร่มนะครับร่มครึ่งหนึ่งแดดครึ่งหนึ่งพอดีนะครับ ครับต้องมีร่มบ้างครับเนาะเพราะว่าบางทีแดดแรงทำให้น้ำร้อนได้นะครับผมนี่ครับที่จริงกบมันชอบแดดนะครับ มันชอบอาบแดดนะครับ ถ้ามันร้อนมากมันจะเข้าร่มนะครับ นะครับพามาดูบ่อดินนะครับ บ่อดินมันโตไวครับผม โตไวครับเนาะบ่อดินนะครับ มันเป็นบ่อที่กบมันชอบดินครับผม มันชอบดินนะครับ มันชอบอยู่ชายน้ำนะครับ นะครับ ชอบนั่งดินครับ แล้วก็บ่อดินเนี่ยมันโตไวนะครับผม โตเร็วครับ นี่ครับ กบชุดนี้เป็นสายนาครับผม เป็นสายนาผสมนะครับ เป็นเลือดนานะครับ กบเลือดนาผสมก็จะอาจจะตัวช้านิดนึงครับผม อาจจะช้าเพราะว่ามันเป็นกบนาผสมนะครับ ชุดนี้เป็นกบที่เพาะเลี้ยงก่อนค่อยมาปล่อยลงไปครับ เพาะเลี้ยงในบ่อปูน แล้วมันโตสักนิดนึง ประมาณสักรุ่น 3 บาท แล้วก็มาปล่อยลงไปครับนี่ครับ ปล่อยลงไปในบ่อนะครับ นะครับ อันนี้เป็นร่มเงาอีกชุดหนึ่งครับผมนี่ครับ เป็นร่มเงาในอนาคตนะครับ ก็คือให้กระทกลกเนี่ยเลื้อยไปหาบ่อกบนะครับ นะครับ เดี๋ยวทำราวให้มันครับ ให้มันไต่มาบ่อกบนะครับ เป็นร่มเงาบ่อกบนะครับ ค้างสวรสนะครับ เรามันโตครับนี่ครับ นะครับพามาดูกันเดี๋ยวพาไปดูอีกบ่อหนึ่งครับ บ่อหนึ่งจะเป็นบ่อกระชังบกนะครับ ก็โตแล้วเหมือนกันนะครับ กระชังบกนะครับ พาไปดูนะครับ บ่อนี้ก็ถือว่าแข็งแรงครับไม่มีโรคครับผม นะครับไม่มี กระแตเวียน ครับไม่มีหมุน นะครับไม่มีกบหมุนนะครับแล้วก็ ไม่มีตาขาว นะครับ ถือว่ารอดไปครับไม่มีโรค นะครับไม่มีตาขาวนะครับ ครับนี่ก็เป็นบ่อกระชังบกนะครับ ปิดหลังคาเหมือนกันครับหลังคาสแลนสีดำครับผม แต่ก็ มีแสงแดดอยู่บ้างครับเพราะช่วงบ่ายครับ แสงแดดส่อง นะครับ แต่กบชอบครับผมกบชอบแสงแดดนะครับ ชอบอาบแดดนะครับ นี่ครับพามาดูกัน อันนี้ก็ เลี้ยงแบบน้ำตื้นครับ ไม่ให้น้ำเยอะเพราะว่ามันเปลืองน้ำครับนี่ครับ เลี้ยงน้ำตื้นไม่ควรที่จะให้แดด 100% นะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้ำร้อน เดี๋ยวกบตายเพราะว่าผ้ายางมันร้อนครับนี่ครับ ต้องมีร่มมากกว่าแดดนะครับ ในกรณีที่เราเลี้ยงแบบน้ำน้อยนะครับ ถ้าเราเลี้ยงน้ำเยอะ นะครับน้ำเต็มกระชังครับผมก็ เปิดหลังคาได้เลยครับผม <laughs> น้ำไม่ร้อนหรอกเพราะว่าน้ำเยอะ นะครับอันนี้น้ำน้อยครับไม่ควรที่จะ ให้แดด 100% นะครับผมต้องมีปิดทึบบ้างบางส่วนนะครับ ปิดทึบบ้างครึ่งหนึ่งเกินครึ่งก็ได้ครับผม นะครับปิดทึบบ้าง นะครับกันน้ำร้อนนะครับ กบก็โตเหมือนกันนะครับ โตเหมือนกันครับนะครับ แต่มันก็ชอบอาบแดดครับเนาะชอบแดดเหมือนกันแต่ว่า ไม่ควรที่จะแดดมากกว่าร่ม ในบ่อนะครับ เพราะว่าเราเลี้ยงแบบน้ำน้อยนะครับผม น้ำน้อยต้องมีร่มเยอะกว่านะครับ นะครับ รุ่นนี้ก็ ประมาณเกือบ2 เดือนละนะครับผมเป็นรุ่นแรกครับรุ่นแรก